สนับสนุนโดย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ข่าวท้องถิ่นกับสำนักข่าว GTV News ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พบกับดิฉัน จุฑามาศเพชรอยู่ เรามาเริ่มข่าวแรกกันเลยค่ะ ประจวบคีรีขันธ์ระดมสมองส่งเสริมการท่องเที่ยวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายปรีดาสุขใจปลัดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานเปิดประชุมระดมความคิดเห็นในการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครั้งที่หนึ่ง ที่อาคารอเนกประสงค์ธุรกิจการบินมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ศูนย์การศึกษาหัวหิน อำเภอหัวหิน มีนายพลกิจพงษ์วลัยศิลป์นายอำเภอหัวหิน นางสาวพัชรศรีสมบัติทวีพูน ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมด้วยนางปองทิพย์วิวัฒนศิเนศวร นักวิเคราะห์นโยบายและชำนาญการพิเศษ สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายอาชวันกงกนันท์ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานประจวบคีรีขันธ์ นางวาสนาศรีกาญจนานายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ นายชนัทพงษ์ธราธิกประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ผู้ประกอบการรวม หกสิบเอ็ด หน่วยงานเข้าร่วม นายปรีดาสุขใจกล่าวว่า วันนี้เป็นการประชุมร่วมกันของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ผู้ประกอบการได้มาระดมความคิดเห็นร่วมกัน ว่าขณะนี้สถานการณ์เรื่องการท่องเที่ยวของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั้นเป็นอย่างไร และเราจะทำอย่างไร มีแผนงานโครงการที่จะทำให้การท่องเที่ยวของเรากลับมา และสุดท้ายเรื่องของการสื่อสารในการจัดทำปฏิทินการท่องเที่ยวทั้งสามประเด็นนี้ สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทำหน้าที่เป็นเลขานำไปสรุปและเสนอไปยังเวทีสองเวที เวทีแรกคือคณะกรรมการพัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งเป็นคณะกรรมการอย่างเป็นทางการ เวทีที่สองคือคณะกรรมการร่วมภาครัฐและเอกชน เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผมคิดว่าในเรื่องของการพัฒนาการท่องเที่ยวโดยกลุ่มคนเท่านี้อาจจะยังไม่เพียงพอ คิดว่าจะได้นำเรียนผู้บริหารของจังหวัดว่าจะทำอย่างไร จะสร้างการมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับพื้นที่ ซึ่งรู้ทั้งข้อมูล รู้ทั้งโอกาส รู้ทั้งข้อจำกัด อาจจะต้องมีเวทีแบบนี้ในอีก แปด อำเภอ ถ้าได้ตกผลึกเรื่องโอกาส เรื่องสถานการณ์ และเรื่องแนวทางที่จะผลักดันไปสู่ในระดับจังหวัดต่อไป
ครับวันนี้นะครับก็เป็นการ รวมคนนะครับที่เกี่ยวข้องกับภาคของการท่องเที่ยวของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับก็ทั้งภาคราชการนะครับทั้งภาคท้องถิ่นทั้งภาคประชาชนภาคเอกชนแล้วก็ที่สำคัญก็คือผู้ประกอบการนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยได้มาระดมความคิดเห็นกันว่าวันนี้สถานการณ์เรื่องการท่องเที่ยวของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นอย่างไรนะครับแล้วก็อันที่สองก็คือว่าเราจะทำยังไงมีแผนงานโครงการที่จะทำให้การท่องเที่ยวของเราเนี่ยกลับมาอีกครั้งแล้วก็สุดท้ายเรื่องของการสื่อสารในการจัดทำเรื่องของปฏิทินการท่องเที่ยวนะครับทั้งสามประเด็นตรงนี้นะครับทางสำนักงานท่องเที่ยวกีฬาและจังหวัดนะครับซึ่ง เป็นเหมือนกับเป็นฝ่ายเลขานะครับก็จะไปสรุปแล้วก็จะนำไปสู่สองเวทีนะครับเวทีแรกก็คือเรื่องของคณะกรรมการพัฒนาการท่องเที่ยวของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ซึ่งเป็นคณะกรรมการอย่างเป็นทางการกับอันที่สองก็คือคณะกรรมการกลอจังหวัดนะครับก็จะนำผลสรุปที่ได้ในวันนี้นะครับไปสู่ในสองเวทีนะครับทีนี้ผมคิดว่าเรื่องของการพัฒนาการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับจริงๆในเรื่องของการระดมความคิดเห็นวันนี้เนี่ย โดยระยะเวลาโดยกลุ่มคนเนี่ยมันมันอาจจะยังไม่เพียงพอนะครับก็คิดว่าน่าจะได้นำเรียนทางผู้บริหารจังหวัดนะครับว่าทำไงจะสร้างการมีส่วนร่วมในทุกภาคส่วนนะครับและโดยเฉพาะยิ่งในระดับพื้นที่นะครับซึ่งรู้ทั้งข้อมูลรู้ทั้งโอกาสรู้ทั้งข้อจำกัดเนี่ยอาจจะต้องมีเวทีอย่างนี้ในในทั้งแปดอำเภอนะครับเพื่อได้ตกผลึกนะครับเรื่องโอกาสเรื่อง สถานการณ์นะครับและเรื่องแนวทางที่จะผลักดันนะฮะไปสู่ในระดับจังหวัดครับผม
ประชุมคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามบริหารงานตำรวจค่ะ บ่ายวันนี้ที่ห้องประชุมชั้น สาม สถานีตำรวจภูธรหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พันตำรวจเอกกัมปนาท ณวิชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหัวหิน และนายวรพจน์ ลิมาคม ประธานกตตรสถานีตำรวจภูธรหัวหิน ร่วมกันเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามบริหารงานตำรวจ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ โดยมีตัวแทนราชการตำรวจที่ปรึกษาและประชาชนที่มาจากการคัดเลือกเข้าร่วมประชุม เพื่อติดตามการทำงานของตำรวจสถานีตำรวจภูธรหัวหิน และสร้างการมีส่วนร่วมระหว่างตำรวจและภาคประชาชน โดยวันนี้พันตำรวจเอกกัมปนาท ณวิชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหัวหิน ได้ชี้แจงถึงความคืบหน้าการปรับภูมิทัศน์ภายในสถานีให้ที่ประชุมรับทราบ ประกอบด้วยการปรับปรุงห้องประชุมชั้นสาม ห้องประชุมเล็กชั้นหนึ่ง และปรับปรุงจุดพักคอยรับบริการ การปรับปรุงป้ายสถานีและป้ายประชาสัมพันธ์ ให้มีความสวยงามชัดเจนเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้น รวมทั้งสร้างความสะดวกสบายให้ประชาชนที่มาใช้บริการ จากนั้นนายวรพจน์ ลิมาคม ประธานกตตรสถานีตำรวจภูธรหัวหิน ได้กล่าวถึงความคืบหน้าเรื่องที่สถานีตำรวจภูธรหัวหิน ขอรับการสนับสนุนกรวยยางจราจร เสื้อสะท้อนแสงและกระบองไฟ จากกตตร เนื่องจากพื้นที่สถานีตำรวจภูธรหัวหิน มีพระราชวังอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบและเป็นเมืองท่องเที่ยว จึงมีภารกิจในการถวายความปลอดภัยและรักษาความปลอดภัยให้บุคคลสำคัญอยู่บ่อยครั้ง มีความจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์ดังกล่าวเป็นจำนวนมาก และจำเป็นต้องเป็นแบบรูปแบบเดียวกัน เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยทางกตตร มีมติเห็นชอบให้มีการสนับสนุน จากนั้นได้ดำเนินการตรวจสอบราคาและจัดซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มูลค่ารวมทั้งสิ้นประมาณ หนึ่งล้านหกแสน บาท ซึ่งกตตร สถานีตำรวจภูธรหัวหิน ได้ร่วมกันมอบเสื้อสะท้อนแสง กลวยยางจราจร และกระบองไฟให้กับพันตำรวจเอกกัมปนาท ณ วิชัย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหัวหิน เพื่อนำไปแจกจ่ายให้ตำรวจในสังกัดใช้ประโยชน์ในโอกาสต่อไป โอกาสนี้ตัวแทนกตตร ภาคประชาชน ได้เสนอให้มีการรายงานสถิติอุบัติเหตุ อาชญากรรม ยาเสพติด และคดีสำคัญให้ภาคประชาชนรับทราบ เพื่อเป็นแนวทางในการร่วมป้องกันปราบปราม แจ้งเหตุร้ายเบาะแสต่างๆ และเฝ้าระวังบุคคลใกล้ชิดได้อย่างทันท่วงที ซึ่งในเรื่องนี้ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหัวหิน จะนำข้อมูลต่างๆเหล่านี้มารายงานต่อที่ประชุมในครั้งต่อไป อำเภอหัวหินจัดวิ่งริมหาดรักเลสองส่งเสริมการท่องเที่ยวทำบุญใหญ่ในวันมาฆบูชาค่ะ
เราเพื่อนกัน
วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์การค้าหัวหินมาร์เก็ตวิลเลจ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายคมกิจเจริญพัฒนสมบัติรองผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เป็นประธานเปิดการเดินวิ่งหัวหินรักเลสอง หัวหินถิ่นมีหอย หัวหิน The City of Shellfish ครั้งที่สอง เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวให้กับเมืองหัวหิน กระตุ้นเศรษฐกิจช่วง Long Weekend วันหยุดยาวในวันมาฆบูชา โดยรายได้ส่วนหนึ่งหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วจะนำไปมอบให้กับโรงเรียนตชด.ในพื้นที่เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ มีนายนพพรวุฒิกุลนายกเทศมนตรีเมืองหัวหิน นายสลาวุธลิ้มอรุณรักษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายทวีสินพัฒนาภิรัตน์ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นายกิติพงศ์สิริเพชรเกษมประธานกลุ่มเราเพื่อนกัน นายอมรเทพอ่วมมีเพียรผู้จัดการทั่วไปศูนย์การค้าหัวหินมาร์เก็ตวิลเลจ และแขกผู้มีเกียรติให้การต้อนรับ ท่ามกลางนักกีฬาชายหญิงกว่า หกร้อย คนเข้าร่วมกิจกรรม โดยก่อนเปิดกิจกรรมผู้เข้าร่วมงานทั้งหมดได้ร่วมกันทำบุญถวายสังฆทานในวันมาฆบูชา และรับพรจากพระครูวิจิตรธรรมวิพัฒน์เจ้าคณะอำเภอหัวหิน เจ้าอาวาสวัดบุษยบรรพตเขาต้นงิ้ว พร้อมคณะสงฆ์เพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนปล่อยตัวนักกีฬาจุดสตาร์ทฟินิชหน้าศูนย์การค้าหัวหินมาร์เก็ตวิลเลจ ระยะที่หนึ่งสักการะศาลเจ้าแม่ทับทิม ที่ระยะทาง หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร ระยะที่สองปล่อยพันธุ์สัตว์ทะเลจำนวน ห้าแแสนห้าหมื่น ตัว ที่ระยะทาง สามจุดสาม กิโลเมตร ระยะที่ สาม ขี่ม้าหัวหินกลับตัว ที่ระยะทาง สี่จุดสี่ กิโลเมตร และจุดสิ้นสุดที่ห้างหัวหินมาร์เก็ตวิลเลจที่ ห้าจุดเก้า กิโลเมตร พร้อมกันนี้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทั้งหมดจะได้รับกางเกงลายหอยเมืองหัวหิน สื่อเรื่องราวของเมืองหัวหินลงบนกางเกงในรูปแบบของกางเกงช้าง โดยมีต้นแบบมาจากกางเกงแมวของโคราช เพื่อให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์และสัญลักษณ์ของเมืองหัวหินอีกทางหนึ่งด้วย และทั้งหมดนี้นะคะคือสถานการณ์ข่าวประจำวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวได้ใหม่ในทุกวัน ผ่านทางช่องสี่เจียนตึงเคเบิลทีวี หรือทางโซเชียลต่างๆได้ที่เพจ Facebook Instagram YouTube และ TikTok ได้ที่ GTV New Cable ที วี หรือติดต่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ได้ที่บริษัทเคเบิลหัวหินจำกัด โทร ศูนย์ หก สอง เก้า หก ห้า สอง สี่ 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 และสามารถรับฟังข่าวได้ที่สถานีวิทยุหัวหินซิตี้เรดิโอ คลื่นความถี่ แปดสิบแปดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ สำหรับวันนี้ดิฉันจุฑามาศเพชรอยู่ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ